ก็สบายดีครับ มีรักแฟนรายการที่เคารพสุขสุขคนครับพี่น้องวันนี้ผู้ข่าวน้ำน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับหนุ่มบ้านไผ่คนโกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละหนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนี้สินพอประมาณและบานปลาย ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> เพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับพี่น้อง หนุ่มบ้านไผ่สายบันเทิง YouTube ว่า <laughs> หนุ่มบ้านไผ่สายบันเทิง YouTube ครับพี่น้อง ก็ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้องกันฝากไว้แน่ฝากกดไลค์กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมนำแน่ ครับผม ก็ ด้วย และก็อย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมกดรูปกระดิ่งรูปกระดิ่งเพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับผมแน่ครับ เพื่อที่ได้ อัพ บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮาสิได้จัดสรรมาให้เบิ่งครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุสุขคนครับพี่น้องขอบคุณครับ